สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะสำหรับข่าวสารวันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในการปรับเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นแบบถ้วนหน้าทุกคน และต้องยกเลิกแบบขั้นบันได ซึ่งหลายฝ่ายพยายามเร่งรัดและผลักดันให้กับผู้สูงอายุให้ได้เงินเพิ่มขึ้นเป็นแบบถ้วนหน้าเท่ากันทุกคน ล่าสุดทางพม.ได้ออกมาบอกแล้วชัดๆมีข่าวแบบนี้ออกมานะคะ ก็น่าจะเป็นความชัดเจนที่สุดแล้วสำหรับเรื่องนี้ เพราะพม.ออกมาบอกโดยตรง การเพิ่มเงิน หนึ่งพัน บาทให้กับผู้สูงอายุทุกคนนั้น จะเริ่มแจกให้ได้เมื่อไหร่ และผู้สูงอายุจะได้กันวันไหน ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดจากทางพม.นะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุโดยตรงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ ข่าวดีสูงวัยเฮลั่นเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าทุกคน พม.บอกแล้วชัดๆ ว่าจะได้เงินเมื่อไหร่ผู้สูงอายุทั่วประเทศ ก็เป็นข่าวสารจากเว็บไซต์ไทยโพสต์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งกลุ่มผู้สูงวัยจี้วราวุธเพิ่มเบี้ยคนชรา หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าในปีนี้จ่อบุกทำเนียบหลังสงกรานต์ เนื่องจากวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มเครือข่ายผู้สูงอายุประมาณ สามสิบห้า คน นำโดยนางสาวอรุณีศรีโต ประธานศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบแห่งชาติ ได้เดินทางไปยังกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา โดยได้มีการชูป้ายเรียกร้องให้รัฐเห็นความสำคัญของการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก่อนหน้านี้ศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบแห่งชาติ ได้ทำหนังสือเพื่อยื่นให้กับนายวราวุธศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการพม.เพื่อขอให้เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุจากเดือนละ หกร้อย เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทโดยทันที ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมติคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐ และหลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ สองพัน บาทต่อไป เพื่อดำเนินการส่งเรื่องให้รัฐบาลมีมติเห็นชอบนำเข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎร ออกพรบบำนาญประชาชนด้านนางสาวอรุณีกล่าวว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากรองปลัดกระทรวงพม.และอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ เนื่องจากรัฐมนตรีและปลัดกระทรวงไม่อยู่ โดยมีการจัดโต๊ะให้บรรดาผู้สูงอายุได้นั่งคุยกัน ก่อนรับหนังสือเรียกร้องให้เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ นางสาวอรุณีกล่าวอีกว่ารองปลัดอธิบดีรองอธิบดีก็มานั่งด้วยกันประมาณ ห้าถึงหก คน เขาบอกว่าปลัดกับรัฐมนตรีไม่อยู่ ฉันก็ว่าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรแต่งานอย่างนี้ถ้าไม่อยู่เราก็ไม่ค่อยรักแล้วนะ เรารู้สึกว่าผู้สูงอายุเขาคาดหวังผลักดัน หนึ่งพัน บาท อยากให้รัฐมนตรีพม.เป็นพระเอกหน่อย ถ้าคนแก่ไม่รักทั่วประเทศมันเยอะนะ คนแก่สิบ สิบล้านคนพากันไม่รักเนี่ยท่านจะแย่นะ อยู่กระทรวงนี้น่าจะสร้างคุณูปการให้กับประเทศ ช่วยให้คนแก่ได้กินก๋วยเตี๋ยวมื้อละชามก็ยังดี เพราะ หกร้อย บาทกินได้แค่มาม่าวันละซอง เขาก็อธิบายว่า เรื่องผ่านคณะอนุกรรมการไปแล้วกำลังเข้าสู่คณะกรรมการซึ่งจะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ เวลา สิบนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล โดยคณะกรรมการชุดนี้มีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และใจความสำคัญอยู่ตรงนี้ พม.บอกชัดเจนแล้วว่าจะมีเงินให้กับผู้สูงอายุคนละ หนึ่งพัน บาทได้เมื่อไหร่ โดยประธานศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบแห่งชาติกล่าวอีกว่ากระทรวงพม.ยังบอกกับทางเครือข่ายผู้สูงอายุว่ากรรมการชุดนี้จะเพิ่มเบี้ยคนชราให้ หนึ่งพัน บาท แต่อาจจะได้รับการอนุมัติในปีหน้า แต่การมายื่นเรื่องในวันนี้เพราะต้องการให้รัฐอนุมัติการจ่ายเงินภายในปีนี้สำหรับข้อความนี้หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าเรารู้แน่ชัดแล้วว่าทางรัฐบาลจะเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุในปีหน้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็พอที่จะรู้วันที่จะเพิ่มแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเพิ่มให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็จะเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างแน่นอน ซึ่งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น ก็จะตรงกับเดือนตุลาคมของทุกปี เพราะทางพม.บอกเองว่าน่าจะอนุมัติในปีหน้า ก็ประมาณเดือนตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราบอกว่าเราขอปีนี้ให้เป็นของขวัญให้กับผู้สูงอายุในเทศกาลสงกรานต์ ถ้าจ่ายเงินไม่ทันก็ย้อนหลังได้ ซึ่งหลังจากยื่นหนังสือวันนี้แล้วเราจะตามเรื่องโดยวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน จะไปที่ทำเนียบรัฐบาล เขาก็คงไม่ให้เราเข้าไปหรอก อาจจะให้อยู่ในศูนย์ที่รับเรื่องราวร้องทุกข์ เราก็จะยืนอยู่ข้างถนนถ่ายรูปกันให้เป็นกระแสหน่อย เขาว่าทางคณะกรรมการจะเคาะวันนั้นเลย แต่ข้อเสนอของเราก็คือเราขอให้เพิ่มเบี้ยคนชราถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทในปีนี้ ทางเครือข่ายผู้สูงอายุก็พูดถูกว่าทำไมเงินคนแก่ถึงคิดกันเยอะอ้างว่างบไม่มี แต่พอซื้ออาวุธกลับอนุมัติกันง่าย เบี้ยผู้สูงอายุเป็นสวัสดิการช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาทำไมต้องติดขัดตลอด เราคาดหวังว่าจะผลักดันให้มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าได้ในปีนี้ นางสาวอรุณีได้กล่าว ซึ่งเรื่องนี้ก็มาจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐ เปิดเผยว่าการประชุมในวันนี้ที่ประชุมได้มีการเห็นชอบในวาระสำคัญหลายประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง ก็คือการอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึง หก ปี ที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน ซึ่งตอนแรกการให้เงินสนับสนุน หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนั้น จะเป็นไปตามเส้นความยากจน ซึ่งมีประมาณ สี่ ล้านกว่าคน ในขณะนี้ได้รับเงินอุดหนุนอยู่ประมาณ สอง ล้านกว่าคน แต่จากการประชุมในวันนี้ได้เปลี่ยนวิธีการให้เงินสนับสนุนเป็นแบบถ้วนหน้า เพื่อที่ว่าเด็กแรกเกิดจนถึง หก ปีทุกคนในประเทศไทยจะได้รับเงินอุดหนุนจำนวนนี้ นายวราวุธกล่าวต่อไปอีกว่าประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จากก่อนหน้านี้มีการจ่ายแบบขั้นบันได คือ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ซึ่งจะขอเป็นแบบถ้วนหน้าจะปรับเป็น หนึ่งพัน บาททุกคน ดังนั้นพี่น้องผู้สูงอายุจากเดิมที่ได้แบบขั้นบันไดและไม่ถ้วนหน้า แต่จากนี้จะได้เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้า ทั้งนี้เป็นความเห็นชอบของคณะอนุกรรมการ ซึ่งจะต้องนำข้อเสนอเข้าคณะกรรมการใหญ่อีกครั้งหนึ่งนายวราวุธได้กล่าวเพิ่มว่าในประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยความพิการจาก แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เราปรับเป็น หนึ่งพัน บาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยผู้พิการ ซึ่งทางตนเองและที่ประชุมมีความเห็นตรงกันว่าควรจะปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อชั่วโมง ดังนั้น สี่ ประเด็นนี้เป็นข้อสรุปที่ทางคณะอนุกรรมการได้เห็นชอบเกี่ยวกับการดูแลพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนสตรีคนพิการและผู้สูงอายุแต่อย่างที่เรียนว่าเป็นการเห็นชอบของคณะอนุกรรมการที่ทางคณะทำงานเสนอมา ซึ่งขั้นต่อไปคณะอนุกรรมการจะต้องนำเสนอข้อเสนอทั้งหมดที่เห็นชอบ เข้าคณะกรรมการใหญ่แล้วจะมีการดำเนินการต่อไปเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณและนโยบายต่างๆ ซึ่งการเพิ่มเงินให้กับกลุ่มเปราะบางนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เพิ่มให้กับผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะ ในส่วนของผู้พิการก็จะมีการเพิ่มเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกัน รวมถึงเด็กด้วยแต่ในส่วนของเด็กจะไม่มีการเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่จะเป็นการแจกทุกคนคนละ หกร้อย บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ สำหรับผู้สูงอายุ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดการเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้า ล่าสุดพม.บอกแล้วว่าปีหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อนุมัติแน่ ซึ่งคาดว่าจะเป็นเดือนตุลาคมปี หกแปด หรือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเอง ซึ่งจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ เวลา สิบนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล โดยคณะกรรมการชุดนี้มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ซึ่งถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะแจกอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้ากันต่อไปเลยนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ